โย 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 อ่ะ ก็กล่าวสวัสดีนินจาทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับผม TONMAISTUDIO อีกแล้วนะครับ ถ้าชอบให้แรปแบบนี้กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ โย โย อ่ะ ก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะพามาหาขลุ่ยนะครับ ขลุ่ยอันนี้นะครับผม ขลุ่ยอัปเดตใหม่นะครับ เกิดที่เมืองโอบิลิสนะครับ ชื่อ Sound Flute นะครับ โอกาสอยู่ที่ 1/30 นะครับ เวลาเกิดอยู่ที่ 7:40 น.นะครับผม โอเคครับ เราก็จะพาไปดูจุดเกิดของมันกันเลยนะครับ จุดเกิดของมันก็จะอยู่ในถ้ำเซียนงูนะครับ ใครที่มาแล้วยังหลงอยู่ ผมก็จะขึ้นตัวไอไว้ทางขวามือนะครับ เราก็ลงมานะครับ ในถ้ำเซียนงูนะครับ นี่นะครับ จุดเกิดมันจะอยู่ตรงนี้เลยครับผม เดี๋ยวผมจะทำการขึ้นรูปมาให้ดูนะครับ นี่นะครับ จุดเกิดมันก็จะอยู่ ตรงข้ามกับกีตาร์เลยนะครับ กีตาร์เกิดตรงนี้นะครับ แล้วก็ขลุ่ยมันจะเกิดตรงนี้นะครับผม นี่นะครับ ขลุ่ยจะเกิดตรงนี้นะครับ โอเคครับ ต่อมาเราก็มาดูรีวิวกันนะครับ ก่อนอื่นเลยเราก็มาดูหน้าตาของขลุ่ยกันก่อนนะครับ นี่นะครับ หน้าตาของมันนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับผม สวยงามครับ สวยงาม ต่อมาเราก็จะมาดู skill ของมันกันนะครับ เอาละครับ พร้อมหรือยังครับ 3 2 1 ไปครับ นี่นะครับ skill ก็จะเป็นการสร้างคลื่นเสียงนะครับ ไปเพื่อดันศัตรูไปข้างหน้านะครับ skill ก็จะเหมือนกับกีตาร์นะครับ แต่ว่า skill จะจบเร็วกว่ากีตาร์นะครับ เป็นการดันศัตรูนะครับ แล้วก็จะทำ damage เรื่อยๆนะครับ เราจะมาลองเปิดโหมดนะครับผม แล้วเราก็จะมาลองดู damage ของมันกันอีกรอบนึงครับ 3 2 1 ไปครับ นี่ครับ damage ก็จะประมาณ 12,000 นะครับ แต่บางคนก็น่าจะเกินจากนี้นะครับ เพราะว่าอันนี้เป็น ID น้องทีมงานผมนะครับ rank เขายังน้อยอยู่นะครับ ค่าพลังก็อาจจะน้อยๆอยู่นะครับ แต่ถ้าเป็นคนอื่น skill ก็อาจจะแรงกว่านี้นะครับผม เมื่อกี้ผมก็ลืมบอกไปนะครับ ว่าขลุ่ยเล่มนี้มันใช้เวลาในการ cooldown skill 20 วินะครับ ต่อมาเราก็จะมาลองตีธรรมดากันนะครับผม นี่นะครับ การตีธรรมดานะครับ จะเป็นการ เป่าขลุ่ยเพื่อสร้างคลื่นเสียงไปข้างหน้านะครับ อารมณ์จะประมาณคล้ายๆสายเลือดฟองสบู่นะครับ ที่สามารถตีแล้วชะงักศัตรูไว้ได้เสี้ยววิหนึ่งนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็จะไม่มีอะไรมากนะครับ เพราะว่าจุดเกิดมันก็อยู่จุดเดียวกับกีตาร์นะครับ แค่อยู่คนละฝั่งนะครับ แล้วก็ skill มันก็เหมือนเหมือนกันนะครับ เหมือนเหมือนกับกีตาร์เลยนะครับ หรือจะเรียกว่าย้อมแมวกันก็ได้นะครับผม เพราะว่า skill มันเหมือนกันเด๊ะๆเลยครับ แค่เปลี่ยนโมเดลเองนะครับ ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ อาจจะพูดติดๆขัดๆบ้าง พูดไม่สนุกบ้าง อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมสัญญาว่าผมจะทำให้ดีขึ้นนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ